พี่น้องเอ้ยวิถีชาวบ้านขนาดแท้แต่ละจังใดใครอยากรู้ต้องดูโอนลี่วิถีไทย <laughs> มื่อนี้พาพี่น้องปองไปมากันที่เมืองน้ำดำหรือก็คือจังหวัดกิลสากาฬสินธุ์ตามคุณแม่ผู้น่ารักทั้งสองไปทำภารกิจลึกสุดใจว่าแต่เอ๊ะอะโอะมันคือภารกิจอะไรไปเบิ่งกันเลยจ้า
โอ้นี่ฮอดแล้วติ ป้าเท่าขี่รถมาสามสิบกิโลแล้วนี่เนาะ
จ้ะ
<laughs> เนี่ย
เข้าไปในเราในอย่างนี้แหละจ้ะ
ทางที่เราจะไป ขุดหาจิโป่มครับ อุปกรณ์เขามียังนะครับอุปกรณ์อันนี้ถุง
ถุงใส่กิ๊บโปมจ้ะ
เบิ่งแต่เสียมกับบ่เป็นเสียมธรรมดาเด้เป็นเสียมที่เฮ็ดขึ้นตั้งหากได้บ่ครับ
มันเบาไหมจ้ะถ้าเขาอ่อนหน่วยมันล้วน ดวงที่มันหนักมันก็มันก็กระตุ้นแห้งเงามันก็เมื่อยถ้าเขาเอาแบบนี้มันก็บางเขาก็กลได้ง่าย
รู้คำตอบกันละแมนบ่จ้ามื่อนี้เฮาสิมากลหรือมาขุดจิโปมโปรตีนหน้าฝนของคนอีสานกันนำทีมโดยคุณแม่อินและคุณแม่สุดใจสองสาวผู้ชำนาญในการขุดจิโปมแห่งบ้านหนองสองห้อง
เบิ่งจกพร้อมทั้งกลทั้งจก
จ้ะตั้งถือกี่เก็บเด้อ
เฮ้ยมีอยู่บ่
มีตัวจ้า
เฮ้ย
เอเอเลียดโดดเด้
การหาจิโปมของชาวบ้านที่นี่ไม่ใช่มีแต่รุ่นสวสูงวัยเด็กพี่น้องลูกเด็กเล็กแดงแม้กระทั่งหนุ่มสาววัยรุ่นก็มาขุดเหมือนกัน
ผู้งามจังซี่ก็มาหาขุด
แม่นจ้า
ขี้ปวมน้ำเพิ่นอยู่บ่
แม่นจ้า
เรียกว่าได้เด้
หาแต่น้อยเลยบ่จ้า
แม่นจ้า
โอ
เรียกว่าได้เด้หัวหน้า
้ ฮะ
เรียกบ่ได้ตัวจ้า
เรียกว่าได้
เรียกว่าได้
ความอยู่รอด
อ
ต้อืงหาไปกินต้องหาไป
ม
นี่จ้าโตมัน
เป็นกับข้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วจ้านี่ นี่จ้ะ
นี
ตัวบักใหญ่เลย
่
ตัวบักใหญ่เลยจ้านี่
งามคัก
อันนี้ว่าได้ไปขึ้นแป้ง
ไม่ถึง ไม่ถึงน้องเขา ว่าเป็นขี้ปวมเนี่ย อุ้ยอันนี้อุปกรณ์การใส่ครับมาเบิ่ง
นี่จ้าอุปกรณ์การใส่จ้านี่
คุณผู้ชมครับมันก็จะมีขวดน้ำพลาสติกอยู่หนึ่งขวดนะครับพอได้แล้วปุ๊บใส่ปั๊บ ก็สิปิดตรงนี้
จ้ะ
ปุ๊บ มามาฐานผู้ใดภาคิด
คิดเองจ้ะ
นี่
ฤดูการหาจิโปมไม้ได้หากันทั้งปีนะพี่น้องจะมีประมาณช่วงเดือนสิงหาถึงพฤศจิกาในบางพื้นที่ซึ่งน่าสนใจอย่างยิ่งก็คือวงจรชีวิตของเจ้าจิโปมนี่แหละ
จิปอมมันก็สิออกมาจากเรา มันแต่กี้มันเข้าง่ายเนาะจ้ะมันก็สิออกมาเป็น
เขาง่ายคือจำศีลนี่บ่
จำศีลจ้าตอนนี้ฮอดฮอดเวลามันออกมา มาวางไข่มาจับคู่กันมาออกมาฮ้องแล้วพอเพิ่นสมพันธ์กันแล้วเพิ่นก็สิเข้าเลิกๆบัดตัวแม่น่ะก็สิตาย
ครับ
ตัวผู้ก็สิออกมาข้างนอกมาลิ้นออกมาฮ้อง
มาหาหาไหม
จ้ามาหาใหม่ออกมาฮ้อง
โอ้นี่ธรรมชาติ
พอฮ้องจ้าธรรมชาติของกันจิโป่ม
โอ้แต่แต่ที่ต้นตัวเมียเนาะ
จ้า
ออกลูกแล้วตายเลย
ตายจ้าเพราะว่าเราบ่ขึ้นมาเด้
สุดยอดสุดยอดวิถีวงทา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 งไหนทางไหนทางพี่ทางพี่แม่ไปทางคุณเนาะแล้วเขามายืนยังอยู่ทางนี้ <laughs> บ่รู้กัน
บ่รู้ ฮะ
เอ้ยเป็นละตะอยากหัวเนาะมายืนหยังอยู่นี่พะนะ <laughs> ทีมงานละเขาอยู่ทางโน้นกันหมดถ้าทางจะเจอแก๊งจิปมเข้าให้แล้วเราตามไปดูกันเลย
นี่บอก
แม่นครับ
เอาเบิ่งจังไดบักล่ะ
เบิ่งอั่นหม้องมันพรวดขี้ดินขึ้นมาไหมครับ
โอ้นี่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 คุณผู้ชมจะเอาดินในรูนะครับคุณผู้ชมดูเป็นรูรูเสร็จปุ๊บพอมันมีตัวอยู่ข้างในรูมันก็จะจะเอาดินมากบไว้
นี่เดนี่เดจับเอาเลย
เฮ้
นี่ครับ เห็นขาแล้วนั่นจับเอาเลยครับ
เอ๊ะ
เฮ้
เก่งเก่งเก่ง มืออาชีพได้
พี่น้องเอ้ยดีใจปานได้ท้องล้านคาราบาวนี่คือจิปโป่มตัวแรกในชีวิตที่บ่าวโจ้ขุดได้เอง เอาเฮกันหน่อย
มูแม่พากันขุดนี่ข้าวเดี๋ยวได้เด้อันนี้บักเลิกเลยคุณผู้ชมเอาใส่ไปเฮ้าแม่โอเคไปหลุมต่อไปรู้แล้วครับว่าทำไมเสียมถึงต้องน้ำหนักเบาเพราะว่าเออโอ้โหเออนี่สามัคคีชุมนุมดีคุณผู้ชมครับ <laughs> สามสี่คนหันหน้าใส่กันเอาผู้ใดสิได้ก่อนผู้ใดสิได้ก่อนผู้ใดสิได้ก่อนเออเออน้องออยได้แล้วนี่ไม่ยินก็ได้แล้ว
คุณแม่คือว่าอ้าวคุณแม่ก็เห็นแล้วค่ะ
คุณแม่ขา นี่
นี่จ้า
โอ้โอ้หมานอยู่ตัวนี้มานี่
จ้า
หมานปะ
ใส่ถุงจ้านี่
นี่เลยปั๊บปั๊บปั๊บเย้
พี่น้องครับการสังเกตสังกาว่ารูไหนมีตัวหรือไม่มีตัวนั้นแม่แม่บอกเทคนิคการดูว่าถ้ามีตัวตรงปากรูจะมีขุยดินที่จิโป่มโกยขึ้นมาอุดเอาไว้เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายอื่นๆที่จะลงไปกินมัน ในภาษาชาวบ้านจะเรียกว่าอ้นรู ถ้าเห็นมีขุยดินปิดปากรูแบบนี้ก็ขุดได้เลย ตรงกันข้ามรูไหนไม่มีขุยดิน ก็ไม่ต้องเสียเวลาในการขุด เพราะจิโปมมันไม่อยู่บ้านนั่นเองจ้า
นี่มันเป็นขนาดนี้มันสิเป็นปาดเปิดปากมันไว้มันก็คือบ่อยู่มันสิออกไปลิ้นหาตัวเมีย
เออบ่ได้ปิดประตูบ้านไว้
บ่จ้าคือเปิดไว้ก็คือออกไปแล้ว
อ่า
แต่ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้ เพราะว่ารูต่อไป แม่เขาบอกว่ามีจิโปมอาศัยอยู่ถึงสองตัวด้วยกัน
สองตัวครับสองตัว
เฮ้ยสองตัว
ฮะ
สอง
สองตัวแม่มันอยู่นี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 ่
โอ้ นั่นมันเข้าคู่แล้ว
โอ
ตัวผู้ที่เข้าไปหาแม่ตัวตัวนี่ตัวเมียนี่จ้าตัวเมียสิเป็นก้นแหลม
้นี่แม่ ป้า ไหนแม่เบิ้งนะ
ๆนี่จ้าตัวเมียเขาจะเป็นก้นแหลมๆนี่ปีกบางๆจ้าปีกเรียบๆบางๆตัวผู้มันสิเป็นปีกปีกลายๆ
ครับ
ปีละลายแข็งๆครับ
แข็งๆตัวนี้ตัวเมียนี่มันสิปีกเรียบๆเสียงอย่างจ้ะ
ก้นก้นตัวเมียก็จะแหลมๆนี่ป่ะครับแหลมๆนี่
แม่นครับนี่
นี่ชัดเจนครับตัวผู้ตัวเมียอยู่ในรูเดียวกันนะครับ
จ้ะ
คาดว่ามาผสมกันพันกันเรียบร้อยถ้าใครปุ๊บตัวเมีย
ก็ตาย
ตายว้าย เป็นแต่เสียใจ เอาแม่
เบิ่งออกกันแล้วแม่นบ่พี่น้องสำหรับจิโป่มตัวผู้และตัวเมียมันมีความแตกต่างกันยังไงกลับมาพูดถึงเรื่องหนึ่งรูมีสองตัวกันสักกันหน่อยสาเหตุที่มันมีสองตัวก็เพราะตัวผู้จะแอบย่องเข้าไปในรูตัวเมียเพื่อไปผสมพันธุ์กันนั่นเองฉะนั้นก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ว่ารูตัวเมียจะลึกกว่ารูของตัวผู้นั่นเองอัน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 ข้าแต่ภาคอยู่นั่นละบ่าวโจจิโปมันสิกัดมือเอาเด้อ
เออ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 กัดอยู่นี่เนาะ
เออ มันกัด จ้ากัดแล้วมันเจ็บ
ว้าวละประท่านขาดคำนิ้วสังบ่ขาดเนาะบ่าวโจ <laughs> พี่น้องอยากรู้ไหมว่าเจ้าจิโปมที่ชาวบ้านเขาพากันลงแรงขุดหาราคากี่มากน้อยแค่ไหน
บ่เพื่อนเอาไปขายนี่ขายได้ตัวเท่าไหร่
ตัวละสองบาทจ้ะ
ฮะ
สองบาทจ้ะ
เฮ็ดเป็นถุงถุงละห้าสิบตัวหนึ่งร้อยบาท
ป้าด
ห้าสิบตัวหนึ่งร้อยบาท
ว่าธรรมดาได้ดิ
จ้า
ปาทิทา บักโม่บักแตงสร้างฟังไม่ผิดครับราคาตัวละสองบาทแม่อินกับแม่สุดใจบอกราคาดีแบบนี้หาละทั้งวันทั้งคืนบ้านช่องไม่กลับก็ยังได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองย้าย location กันดูบ้างเพื่อจะมีเจ้าจิโป่มเยอะกว่านี้
เออทำคุณเนาะครับ
คนอีสานบ้านเฮาไปใสมาใสกะทักทายกันว่าแต่ลุงเหมือนจะไม่รู้ตัวนะว่าโดนเราแกล้ง <laughs> อีกหนึ่ง location ที่เรามาก็คือริมลำน้ำเปล่าที่นี่แม่อินบอกมีจิโป่มเยอะ แบบนี้ต้องไปพิสูจน์ส่วนเทคนิคการหาจิโป่มยังไม่หมดแค่นี้บอกเลยว่าตั้งแต่บ่าวโจ้เกิดมาก็เพิ่งรู้สิ่งนี้เหมือนกัน
นี่จ้าขวยนึงนี่
โอ้นี่เจอแล้วครับ
นี่นี่จ้านี่ขวยตัวผู้นี่
เอ้าแม่คือรู้
ถ้าถ้าขวย ถ้าขวยตัวเมียมันจะไม่มีมันจะเป็นอ้นนี่นี่เป็นโล่งแบบนี้มันจะขึ้นมามาร้อง
ล่องคือจังไดครับล่อง อืมนี่นี่
อืมตอนตอนเย็นนี่มันจะขึ้นมาร้องนี่
ปุ๊บย่ำขึ้นปุ๊บสิขึ้นมา
ขึ้นมาร้อง
มาห้องเลย
แล้วตัวเมียได้ยินเสียงตัวผู้ร้องมันก็จะมาหา
เออกระสิโดดได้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 
จ้าโดดดอยดอยดอยมามาผสมพันธุ์กันแล้วมันก็จะกลับไปดูมัน
เอ
จ้าถ้ามันไม่กลับมันก็เข้ารูเดียวกับของผู้ชายผู้ตัวผู้มันนี่เลย
อ ถูไปเลยเข้ารูเดียวกันไปเลย
จ้าจ้ารูเดียว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
คิงนิ่ง
จิ้งนิ่งเลยเสร็จ
นี่ ตัวผู้
ตัวผู้
ปีกลายไม่ก้นไม่แหลม
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เจอแล้ววะ
เฮ้ย
ตัวอะไรล่ะ
คิดบอลในขี่กันเดียว
จะเหนื่อยแค่ไหนอย่างไรบ่าวโจ้ก็ไม่ยอมแพ้ขอลองขุดสักตั้งเพื่อให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย
โอ้ย ผู้เสีย
เสียไปต้องเอาคุณ มีเยอะ
อุ้ยทำเป็นเก่งที่ไหนได้ก็ไม่พ้นมือน้องออยอยู่ดี <laughs> บอกเลยพี่น้องว่าบ้านหนองสองห้องตำบลลำคลองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์แห่งนี้อุดมไปด้วยจิโป่มจริงๆจะเดินไปทางไหนก็เจอแต่จิโป่มเยอะขนาดนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราแล้วเราว่ามีแรงขุดหรือเปล่า
ครับคุณผู้ชมครับภารกิจในการหาจิโป่มของเราวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับบ่าวโจ้ได้หนึ่งถ้วน แม่อินได้เท่าไหร่แม่ท้องอิน
ได้เตรียมถุงได้เตรียมถุง
ว้าวบาสิว่า ได้เต็มถุงแม่สนใจ
ได้เต็มถุงกันจ้า
นี่ถุงคือเชียงไว้วันนี้เต็มถุง
จ้างว่าย่านนั่นหัวหน้าเอาไปกิน
บอกถึงเรื่องกินครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูที่ทำจากจิโป่มครับว่าจะ
จ้า
หน้าตาเป็นยังไงแล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้านๆแค่ไหนอ่ะไปดูกัน อ๋อนี่ใครตัวเมียกินสดได้ป่ะแม่ อีลีน่ะ
ได้ดิลองดูสิ อร่อยด้วยนะ เคี่ยวไปเลย
เคี้ยวไปเลย
อร่อยไหม
นี่ เดี๋ยวมันจะอารมณ์เปาะๆแตกแปะอ่ะแตกแปะแปะเนาะ
เขากินกับตำมะละกอนะเผ็ดๆแต่เราไม่เคยกิน
อุ้ยบังสีหน้าสีตาบ่าวโจ้แล้วเป็นตะแซบเนาะพี่น้อง <laughs> พอทำความสะอาดจิโป่มเรียบร้อยเราก็ไปทำเมนูแรกกันเลย โอ้ เชียเชีย
เชียไปล้างถ้วยได้ยังไง
นอกจากทอดป่นแล้ว บ้านเฮากินอะไรกันครับ
กระมุกจ้ะ มกมกใส่ปีกล้วย
มกใส่ปี
จ้าใส่ขี้ออกดีๆแล้วก็
แกงใส่น้ำมันสมก็ได้
จ้า
ก้อยมีป่ะมีคนเก็บก้อย
บ่จ้ะแต่ส่วนมากกันงานผู้ซาดิสแน่ก็เจ้าก็สิกิน
ผู้ซาดิส
โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อแม่ ขอโทษหลายๆเด้อขวางทาง กำลังรีวิว
โชคดีครับโชคดี
จ้า แม่ขอโทษหลายๆเด้อกำลังรีวิวอันอันไปทั้งไปใหญ่ออกเอาโซ่ออกให้แม่แล้วเนี่ยขอโทษหลายๆแม่จ้าหนูกำลังรีวิวอันนี้อยู่
ผู้ใดพาไปเหตุการณ์ถนนที่นี่เนี่ย
เอาอัน ยอดวิวไปซื้อหรอกจ้า
เอายอดวิว
โอ้ยสิได้เฮ็ดกับข้าวบ่ละเนาะมื้อนี้ <laughs> นี่แหละคนอีสานบ้านเฮาผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกันความสัมพันธ์แนบแน่น ทักทายกันไปกันมาเมนูแรกอย่างเจ้าจิโป่มทอดกรอบก็เสร็จเรียบร้อย
อร่อยเลยไม่ต้องทำยากอ้าวซิมชิมอ้าวซิมเลย
ซิมเลยเนาะ
ซิมเลยค่ะ ให้กินตัวเมียนี่
มัน
เออมันจะอร่อย
โอ้เด็กข้าวเหนียวนี่แซ่บเลยเนาะ
โอ้ยมาไหม
เดี๋ยวเขาถ่ายอีกหนึ่งเมนูครับก็คือป่น จิโป่ม
ส่วนอีกหนึ่งมูเนเมนูนั่นก็คือป่นจิโป่มสูตรไทยบ้านนำเอาจิโป่มที่เราคั่วมาตำให้แหลกคั่วพริกให้หอมตามลงไปตำใส่น้ำปลาร้าต้มสุกให้พอคลุกคลิกปรุงรสตามใจชอบสุดท้ายก็ใส่หอมซอยเสร็จแค่นี้กะไปซิมกันเลย
อะไรวะ
โอ้ย
บ่
โอเคเนาะ นี่ครับพี่น้องป่นจิโป่มครับ สุดยอดเลยสูตรไทยน้องสองห้อง มามาแม่กินข้าวด้วยกันมาเนี่ยลุย
อ้าวจ้าเอา
มามาเด้อมาเด้อ นี่แหละพี่น้องวิถีไทยบ้านอย่างเราเราใครผ่านไปผ่านมาก็เรียกกินข้าวกินปลาบรรยากาศช่างอบอุ่นเหลือเกินสัปดาห์หน้าบ่าวโจ้สิพาไปโอลลี่วิถีไทยที่ไหนพลาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ตลอดข่าวมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า